1. เอาหน้าเราเข้าไป 2. เอาตัวสไลด์เลคเชอร์เข้าไป 3. เอาตัวไมค์เข้าไป แล้วก็ขั้นที่ 4 ก็คือเอา iPad ไปเขียน วันนี้นะคะเราจะมาสอนใช้ iPad นะคะ แล้วเขียนเพื่อให้มันขึ้นหน้าจอเป็นอย่างนี้ทำยังไงได้บ้าง อย่างแรกอันนี้นิดนึงเนาะ อันนี้ต้องมีโปรแกรมพิเศษชื่อ OBS สามารถโหลดได้ เดี๋ยวอาจารย์กดลิงก์มาให้ตรงนี้นะคะ กดโหลดมาเสร็จปุ๊บinstall เข้าไปนะคะ แล้วทำยังไง OBS มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ 1. เอาหน้าเราเข้าไป 2. เอาตัวสไลด์เลคเชอร์เข้าไป 3. เอาตัวไมค์เข้าไป แล้วก็ขั้นที่ 4 ก็คือเอา iPad ไปเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นมี 4 ขั้นตอนอย่างแรกเข้า OBS เอาหน้าเราเข้าไปทำยังไงทำอย่างนี้ค่ะ เราเข้าไปนะคะ Video Capture คือหน้าเรานะคะ ก็เข้าไปกดที่ Video Capture นะคะ จากนั้นแล้วเนี่ย อันเนี้ยเราก็เลือกว่าจะให้มัน Input มาจากไหน เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยจริงๆมันต้องเริ่มอย่างนี้เนาะ Video Capture ใช่ไหมคะ เราก็กดคลิกเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็มาหาเราจะเอาจากไหนล่ะ เราก็Video Capture Device อันเนี้ยอาจารย์มีตัวกล้องก็คือกล้องของ MacBook นี่แหละ ไม่ได้ต่อกับอะไร เอาตรงนี้นะคะ ก็ Video Capture Device แล้วก็โอเค เนี่ยก็เป็นหน้าเราเสร็จปุ๊บจำได้ไหมขั้นตอนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลืม เพราะว่าถ้าคนเป็น low tech จะงงใช่ไหมคะ 1 คือเอาหน้าเราเข้าไป 2 เอาตัวสไลด์เลคเชอร์เข้าไปสไลด์เลคเชอร์ทำอย่างนี้ค่ะ เรามีไฟล์ Keynote ที่เปิดไว้อยู่ ให้เราไปตรงคำว่า Video Capture นะคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ ปกติแล้วเนี่ย Window Capture คือเปิดไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็มาที่หน้าต่าง แล้วก็เลือก New แล้วก็โอเคปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกว่ามี Windows ไหนเปิดบ้างนะ อาจารย์ก็หาดูเป็น Keynote ชื่อ WinFocus นะคะ อันนี้ประมาณนี้ กดโอเคก็โผล่มาละ คราวนี้มีหน้าเรา มีสไลด์ใช่ไหมคะ เสียงกดบวกเช่นกันนะคะ แล้วมันก็จะมีให้เลือก Audio Input Capture นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าถ้า Create New อันเนี้ยก็เราก็หาดูหรือถ้าสมมติว่า Add Existing ก็คืออันนี้ก็คือเรามีไมค์ก็คือตัวที่อาจารย์มีอยู่แล้ว ก็คือตัวของ MacBook นี่แหละนะคะเนาะเพราะฉะนั้น 3 step 1 คือหน้าเราเข้าไป Video Capture 2 เอาตัวสไลด์เข้าไป Window Capture ใช่ไหมคะ 3 Audio Capture คือถ้าเรามีไมค์นอกเนาะสุดท้ายท้ายสุดจะได้เวลาแล้วนะ เอา iPad มาเขียนยังไง เราถึงจะต้องใช้ Keynote ด้วยเหตุผลนี้ละค่ะเราก็เปิด iPad ขึ้นมา เข้าไปที่โปรแกรม Keynote โดยที่ iPad เนี้ยไม่ต้องลงไฟล์ที่เรามีอยู่ในคอมนะ iPad ธรรมดานี่แหละ แต่ประเด็นสำคัญน่ะจะต้องต่อ Wi-Fi เดียวกันก่อนนะคะ พอเราต่อ Wi-Fi เดียวกันอาจารย์เข้าไปที่โปรแกรม iPad นี้นะคะ อ่ะแล้วอาจารย์กดปุ๊บ เห็นไหมคะว่าด้านขวาบนมันจะมีเครื่องหมายอย่างเงี้ยค่ะ ที่อาจารย์ชี้ไปให้ดูเนาะเป็นเครื่องหมายมือถือเล่นกด play พอกด play ปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็จะเห็นเป็น Keynote ที่เราเปิดทิ้งไว้ใน MacBook แล้วเราก็กดพัวนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้กดพัวคือกดเหมือนเป็นเครื่องหมายปากกาเนาะแล้วเราก็ใช้ตัวApple Pen ที่เรามีนะคะคลิกเนาะมันก็จะสะดวกกว่าเราก็เขียนพอเราเขียนปุ๊บเห็นไหมคะว่าบน iPad เป็นยังไงเนี่ยบนนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยสมมติอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ emphasize เนี่ยค่ะมันก็จะเลิศมากเลยเนาะ <laughs> ประมาณนี้คราวนี้สมมติว่า เอาใจตัวอย่างแบบการแพทย์บ้างนะ ถ้าเนี่ยอาจารย์มีอีกอันนึงใช่ไหมของการแพทย์ไอตัวอีกอันนึงเนี่ยอาจารย์คลิกด้านหลังปุ๊บไอตัวที่อาจารย์คลิกอยู่ด้านหน้าเนี่ยพอเรากด play ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไฟล์นี้แทนใช่ไหมคะคุณหมอทั้งหลายใช่ไหมจะบอกว่าน้องๆจะดูปอดยังไงสงสัยคนไข้โควิดเนาะก็ทำอย่างนี้เห็นไหมคะอันนี้เป็นสไลด์อาจารย์จริงๆเนาะก็เท่มากเลยนะทำได้สบายๆเลยนะคะ ตามนี้ค่ะทุกคนลองไปใช้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมี 1 iPad ที่มีดินสอ 2 คือตัวMacBook นะคะที่ลงโปรแกรมฟรี OBS เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะจริงๆใน Windows ก็ใช้ได้นะคะ แต่เนี่ยอาจารย์ถนัดใช้ MacBook ก็เลยมาสอน แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กันไม่มากก็น้อยค่ะ